ฮาราดอกใช่ใช่เฮ้ยดิงดิงดิงโทมัดไม่ใช่ไอซิบออะไรคนเดียวเสียงนี้มีคนเดียวดิเอร์รักนะคะชื่อเพลงอะไรวะทำไมวึนนี้มชื่อเพลงไม่ออกเลยวนี่นี่มึงรอฟังแล้วเนี่ย ไม่อะไรก็ยอมไม่ใช่อ่ะไม่ยอมจากไปไม่ยอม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 ให้เธอไปไม่ยอมจากไม่ยอมตัดใจตัดใจแล้วมันเป็นโลโซที่โอมหายใจ ในห้วงนาทีนั้นจริงหัวใจมันหยุดลอยในใจนี้จนทยุดยั้งวันเวลาถ้าเดินเข้ามาได้พบเจอกับเธอเป็นหัวใจไปในห้วงนาทีนี้หัวใจมในนาทีที่สบตาหยุดยั้งวันเวลาคิดว่ารักมันรักรักไม่ต้องการเวลา รู้ใจแล้วบิ๊กแอดฝุ่นไม่ใช่แล้วกูฟังมันอีโบล่าบนฟ้าไกลยอมด้วยความสงสัยว่าใครกันนะใครคนหลงทางเดินหลงทางไม่ใช่ลองเปลี่ยนทิศไม่ใช่อะไรวะผร้มที่ขิดเอือคอมมดไงคอมมอดคอมมอด ปิดรักได้รักไปแล้วเ <c oughs> ขามาวมา่ะวจะเขามาว่ะลูกอมว่าจะราวลียังเดินผ่านความคิดจะสองพันเก้าปีผมปีผมเลย